ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria หนึ่งจุดสี่จุดสาม มือถือวู้ฮู้ และนี่ก็คือ seed พิเศษของ Terraria หนึ่งจุดสี่จุดสาม Crossover กับ Don't Starve Together นะจ๊ะคุณผู้ชม ซึ่ง seed นี้ก็มีความพิเศษอยู่ที่ว่า เออมันจะเป็น seed ของ Don't Starve เนาะผมก็ไม่ค่อยรู้เอ่ออะไรมากมายนะ แต่ที่รู้ๆคือมันมีหลอดเอ่อหลอดอาหารการหิวใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็น่าจะถือว่าพอใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวก่อนอื่น โอ้โอ้โอ้อืม ทะเลทราย โอเค <laughs> กูยังไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้ก่อน ซึ่ง เออเราสามารถหิวได้ใช่ไหม ผมก็ชิบหายแล้วไม่รู้สิว่าผมต้องทำอะไรอ่ะ คือเราต้อง เราต้องขุดต้นไม้ใช่ไหม หาผลไม้เอามากินใช่ไหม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 เฮ้ย slime slime เราสามารถกินเจล slime ได้ป่าวะ ระหว่างเดินทางก็ขุดต้นไม้ไปหน่อย เออ เนี่ย เวลาขุดต้นไม้มันมีของ drop นะ ซึ่งบางทีอาจจะเป็น เอ่อ พวกอันนี้ก็ได้นะ เออ แอปเปิลอะไรที่เราต้องการเนี่ย เออ มีผีเสื้อด้วย เฮ้ย ทำไมต้นไม้แถวนี้มันเล็กจังเลยเนี่ย ต้นไม้มันสั้นๆเนี่ย เออ ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขุดหินก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาทำธนูนะ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่สั้นนะ เป็นซีรีส์ระยะสั้นที่ผมจะทำลงช่องนะ อาจจะเล่นไม่จบนะ เพราะว่าผมจะเล่นแค่ถึง อาจจะแค่เข้า hard mode พอนะ เออ แค่มาเล่นคร่าวๆ เฮ้ย เฮ้ย แมงมุม เดี๋ยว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 แมงมุม แมงมุมมาได้จะไหน แมงมุม เอามาดิ มาดิ เอาลงมาติด เอาติด เอาติด กูเนี่ยติด โอ้โห ไอ้เหี้ยทีเดียวกูตายเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ถ้าตายอาหารมันก็รีกลับมาห้านาทีเหมือนเดิมดีกว่า อย่างนี้กูต้องตายบ่อยๆแล้วสิ <laughs> จะได้ไม่ต้องหาอาหาร คือผมคิดว่าผมจะเล่นแค่ถึง hard mode พอนะ อืม แบบแค่ฆ่า Wolf Face พอ เพราะว่าหลังจากฆ่า Wolf Face เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่เป็นของ Don't Starve แล้วเนาะ โอ้ นี่มันเป็นตรงนี้นี่เองที่มันมีแมงมุมมา โอเค อุ้ยรู้สึกว่าเราจะอยู่ที่มืดไม่ได้ด้วยใช่ไหม เอ้า ใยแมงมุมอย่างนี้ดีเลย เอามาทำอันนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไร เอามาทำเอ่อโยโย่ อ่า อย่างนี้ก็สบายบรื้อสบายบรื้อทำไมต้นไม้มันน้อยจังเลยอ่ะ หาตกปลาไหม ผมคิดว่าตกปลานี่น่าจะหาอาหารง่ายหรือเปล่า แต่ว่าเราต้องหา merchant นี่หว่า merchant กว่าจะมานี่ก็ โอ้ ต้องมีเงินสลาม อุ้ยเจ้าปะเนฮึบฮึบฮึบโอเค คือว่าตอนนี้ผมไม่รู้จุดมุ่งหมาย อะไรอ่ะ อุ้ย ไบโอมหินอ่อนทำไมอยู่แถวนี้ มีรูปปั้นให้ขุดด้วย เออ ขุดขุดไปหน่อย โอเคครับมาครับมา เออ ผมจะลงดีไหมเนี่ย ผมจะลงดีไหม ถ้าลงเนี่ย อุ้ย เจอหีบ เจอหีบ โอเค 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 พอพอพอ เรา เรามาแค่นี้พอแล้ว เอ้ย ระวัง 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 ถ้าเราลงเนี่ย ถ้าเราลงแบบมืดๆเนี่ย มีโอกาสที่เราจะ โดนตบได้นะ คือ loot ore ไงวะ chest loot ore ไงเนี่ยฮึบอ่าโอเค มันไม่มีคำว่า loot ore ขึ้นอะผมก็งงว่าทำไมมันไม่มี loot ore อุ้ยเราได้ item เวทมาใช่ไหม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  <laughs> โอ้ยแมงมุมมาแมงมุมมาแมงมุมมาเดี๋ยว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 อย่าลิอาจจะมานะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเจ้านี่มันอ่อนแอจริงๆเลยเอ้ยอาหารก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเรากินเห็ดได้ไหมน่าจะไม่ได้ว่าเห็ดมันเหมือนจะเป็นของฮิวอ่ะเออน่าอุ้ยหิมะอุ้ยผมว่าผมว่าได้นะผมว่าได้นะเออผมว่าผมผมผมว่าผมลงถ้ำหิมะดีกว่าเพราะว่ามันมีเอ่อของหลายอย่างที่ต้นเกมเนี่ยเราควรจะมาหานะใช่ไหมกูว่าถ้ำตันอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแวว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 ว่าจะไม่ตันครับมีแววว่าจะไม่ตันครับผมโอเคขุดไปขุดไปขุดไปกูว่าตันแน่เลยวะเฮ้ยหิวแล้วผมกำลังสีม่องเท่งคุณผู้ชมกลับบ้านดีกว่าโอ้สวยมากทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยอืมโอเคเฮ้ยโอ้โหห้าสิบ damage ห้าสิบ damage เฮ้ยตอนนี้ผมหิวอ๋อถ้าหิวเลือดมันจะลดเรื่อยๆอุ้ย <laughs> เฮ้ยไกด์ทำไมมึงไม่ช่วยยิงแต่แรกเนี่ยทำไมมึงปล่อยให้กูตายก่อน what the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออให้ให้มันฟาร์มหลุมศพให้ไหมให้ไอตัวนี้ฟาร์มหลุมศพให้เอออึ๊บอ่าเพราะว่ามันมีอะไรนะมันมี Abigail Flower ใช่ไหมอ้าวไกด์ไกด์กูจะมองเท่งแล้วมันมี Abigail Flower ที่จะเกิดใน biome หลุมศพอะดังนั้นเราควรที่จะตายเกิดตายเกิดนะก่อนเก็บโกไปเออโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนซอมบี้ก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้เราได้แล้วเอ่ออุ้ยดาวดาวตกเยอะมากอะอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะอืมถือว่าดีธนูมาเลยครับชุดเกราะด้วยชุดเกราะชุดเกราะโยโย่อือหือครบเซตว่ะครบเซตว่ะนี่มันเซตพื้นฐานที่หลายๆคนควรจะมีอืมอุ้ยได้อะไรมาด้วยอุ้ยได้อันนี้มาได้จะได้ <laughs> ทำไมมัน drop เฉยเลยเฮ้ยดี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 เออเราจะได้สร้างบ้านให้สวยขึ้นนะใช่ไหมมัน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 สามารถวางวางไม้อันนี้ได้อ่าโอเคทำให้บ้านเราสวยขึ้นได้นะเรียบร้อยต้องต้องต้องอยู่ได้แล้วแหละนี่โอเคตอนนี้บ้านสองหลังสามหลังเลยปะสามหลังเลยไหมสามหลังไปเลยดีกว่าไปอุ้ยไม้ไม่พอกูจะสามหลังยังไงเนี่ยผมต้องรอให้ merchant มาก่อนปะผมกินหนอนได้ปะมันมีหนอนมันเราเราสามารถจับสัตว์ได้นี่โอเคเราต้องมีโกในตัวใช่ไหมหวังว่าจะเจอพีระมิดนะมีพีระมิดแถวนี้ไหมครับอุ้ยเจ็บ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 ไม่ได้ไม่ได้ถ้าตายตรงนี้ merchant มา merchant มากลับเลยกลับเลยลุงครับผมอยากซื้อของอุ้ยขึ้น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 โอเคลุงซื้อของหน่อย เอ่อ ที่จับสัตว์ เอ่อ เอ็นวิวมา piggy bank สองอัน ซื้อหมวกส่องไฟฉายด้วย <laughs> หมวกส่องไฟ เออ ผมซื้อทอสเลย ว่าเดี๋ยวผมจะทำลูกดอกไฟนะ ซื้อมาซื้อมาไหนไหนโกเราก็เยอะแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน โอเค แล้วเราก็ต้อง เอ่อค้ากับลูกดอกไฟใช่ไหม หรือว่าเราสามารถนี่ ต้องใช้อะไรบ้างเอ่ย เฮ้ย มันมีค้นหาด้วย มันดูส่วนประกอบไงว่าว่าไอ้นี่ใช้อะไรทำบ้างเนี่ย <laughs> ลืมไปแล้ว โอเค มาค้ามาให้หมดค้ามาให้หมด อ่า เรียบร้อย เราจะได้ลูกดอกไฟที่ดีที่สุดในเกมมานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีที่สุดในเกม <laughs> ลูกดอกไฟที่ดีมากตอนต้นเกมนะ อึชากระต่ายไปหนึ่งที อุ้ยหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว กูตายแน่ๆเลย เอาเงินเก็บดีกว่า โอเค พร้อม ฉันพร้อมแล้ว ความตายฉันพร้อมแล้ว ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ขึ้นไม่ <laughs> เออ ตอนนี้อาหารเราเต็มเปี่ยมนะ ธนูก็มี เออ อาวุธก็มีชุดเกราะก็พร้อม ดีจริงๆเลยชีวิตนี้ แต่ว่าสิ่งที่กลัวคืออาหารเรา เฮ้ย ผมซื้อบัคนี้มายัง เออ มาดิ เป็ด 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 ฮึบ ฮึบ อืม กิน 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 <laughs> กินสดๆ เออ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรกูก็หาของกินไว้ให้หมดอะ ลง ลงถ้ำทะเลทรายไหม เผื่อจะเจออะไรดีๆ อึ๊บ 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 เฮ้ย ทำไมอีแรงมันไกลจังอะ มันเล็ง มันบินตามผมตั้งแต่ โอ้โห ตั้งแต่ฟากนู้น เฮ้ย กูตก เออ อะไร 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 เออ ติดไฟไป ติดไฟไปสิ กูตีอย่างนี้ได้ กูตีอย่างนี้ได้ กูตีทีละทีละน้อยได้ โอเค แล้วมาตกตรงไหนไม่ตก มาตกแอ่งน้ำ อือหือ ปึ๊บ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  โอเค โอเค ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น อ่า โอ้ย ลำบากจริงๆเลย อุ้ย สลาม พอดีเลย พอดีเลย อืม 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 เฮ้ย เราไม่ต้องฆ่าสลามเพื่อฟาร์มทอก็ได้ เรามี merchant อยู่ เราจะซื้อทอเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเงินที่เรามีด้วยนะ อืม ไบโอมนี่แก อุ้ย ผีเสื้อเหรอ รูปปั้นคงจะทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าการจะใช้รูปปั้นได้เนี่ยต้องมี เอ็น พี ซี วงจรนะ เออ ต้องมีวงจรในการ อืม เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บ <laughs> ฮึบ ส่องไฟไป น่าจะมีหีบมั้ง เออ โอ้โห ใช้ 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 ใช้ลูกดอกเล่นเลย <laughs> ใช้ลูกดอกเล่นเลย อืม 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 ผมว่าผมลงถ้ำนี้ให้มันสุดเลยดีกว่า เออ ให้มันสุดตีนเลยแล้วเราค่อยไปถ้ำน้ำแข็งนะ เพราะว่าถ้ำน้ำแข็งผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ เพราะว่ามันจะมีหีบน้ำแข็งและหีบน้ำแข็งตอนต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก มึงออกไปสิ พวกนี้เกะกะเหลือเกินเนี่ย อืม อืม โยโย่ โยโย่ อืม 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 โอเค เปิดกล่องอึ๊บ โอเค loot ออุ้ย ได้เหยื่อมา คุณผู้ชม ผมได้ถังเหยื่อมา อยู่ไหนวะ ฮึบ เอ้ย เย้ ผมจะตกปลาหาของกินได้แล้ว แล้วคือเราจะทำอาหารจากปลาได้คือต้อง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 ใช้อะไรวะ ต้องใช้ ต้องใช้ขวดแก้วใช่ไหม ซึ่งขวดแก้วก็ต้อง เอ่อ อุ้ย ได้ โอ้โอ้ spear ผมได้ spear มา มาเลย มาเลย โอเค โอ้โคตรจะแข็งแรงเลยตอนเนี้ย ผมแข็งแรง อืมอืมอืมเออขุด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 หีไปด้วย โอเค อืมขุดยิงไปยิงไปยิงไป มีหีอีกปะมีหีอีกปะ อืม มีอีกมีอีกมีอีกโอ้โห ตรงนี้นี่มันจุดฟาร์มชัดๆเฮ้ย อะไรอะแมงมุมเหรอ เชียร์แล้วคุณผู้ชม มีแมงมุมอยู่ คือว่าเราจะลุยต่อเลยไหม เรามีเงินเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย เงินมีมีอยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเยอะมาก อืม มา มา จะสู้ไหมล่ะ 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 อืมอืมมาเลย มาเลย มาเลย มาเลยเฮ้ย ติดติดติด ออกมาดิ มาดิ มาเลย กูบอกว่า มา เกือบตาย เกือบตายเฉยเคเคเค โอ้โห ผมต้องลงให้สุดว่ะ ลงให้สุด เราจะลงแค่นี้ไม่ได้ ใหญ่มึงเนี่ยก็เยอะเหลือเกินปึ๊บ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  โอเค มีหีบมีหีบมีหีบเราต้อง เราต้อง เราต้อง อืม ฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างที่มี loot ออให้หมด ได้ accessory มา ได้ accessory มา ใส่ ใส่เลย ใส่เลย โอเค หุ้ย อ๋อ <laughs> ได้หนอน ได้หนอน enchant มาตกใจ นึกว่าหนอน นึกว่าได้ item ใหม่ โอ้โห ฮึบ โอเค เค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  หวังว่าการลงถ้ำครั้งนี้จะทำ อุ้ย ผมหิวยังเนี่ยเชี่ยยี่ยี่สามวิเอาไง โอ้ยกับดักเอ้ยอ่าไม่มีเหล็กเลย เฮ้ย อุ้ยไม้สองร้อยอันกูไปเอามาจากไหนเนี่ย คือผมอยากจะตกปลา อยากจะตกปลาแถวบ้านอ่ะ แล้วก็จะเอาเหล็กไปตักถัง เอ้ยไป เอาเอาเหล็กไปทำถังไปตักน้ำเออ แล้วก็ปักพัมน้ำ infinity อยู่ข้างบน ตกปลาชิวๆอยู่ข้างบนอ่ะ เออ อย่างนี้ก็ หาถ้ำลงก่อน เออ ถ้ำไหนใกล้บ้านวะ ถ้ำนู้นก็ไกลเหลือเกิน เออ ถ้ำ ถ้ำยายมุมมันนั้นเรา มันเป็นถ้ำตันปะ โอเค ไม่ตัน เดี๋ยวผมจะลงถ้ำนี้แล้วกันนะ โอเค ลงถ้ำเพื่อหาเหล็ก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 สำหรับ part นี้ผมคิดว่า อยากได้ Abigail Flower ว่ะ <laughs> อยากได้จริงๆอ่ะ เออ ถ้าได้มา part ต่อไปนี่คงจะสบายแน่เลยว่ะ เดี๋ยว part นี้เราเอาให้ได้ Abigail Flower แล้วกัน มาดิมาดิฮึบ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 อุ้ยเรามีถุงตดด้วยว่ะ อุ้ยถุงตดจังหวะนี้อึ๊บอืมหกสิบ damage อือห้าสิบอืมอืมปิดท้ายด้วยธนูอือเย้ โคตรจะมันเลยว่ะ โอเค ไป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 ลงไปลงไป ลงไปแบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น อุ้ยแมงมุม คิดว่ากลัวไหมล่ะคิดว่ากลัวไหมล่ะคิดว่ากลัวไหม คือว่าใยแมงมุมเราทำอะไรได้บ้างวะ ตอนนี้ผมเก็บใยแมงมุมมาเยอะมากเลยเนี่ย เออ ถ้าใยแมงมุมมันสามารถทำประโยชน์ได้ก็คงจะดี อุ้ย มีเหล็กอยู่ข้างบน ผม ผม ผมต้องการ ผมต้องการ ผมต้องการเหล็กมากๆ โอเค มีอีกไหมมีอีกไหมอันนี้หินธรรมดา ไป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 ต่อ ไปต่อ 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 อย่ารอช้า กูใช้ลูก ลูกดอกจนจะหมดแล้วมั้งเนี่ย แถวนี้ไม่มีหีบนะ หายนั้น ปึ๊บ โอเค เงินโง่ๆ ไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการ อุ้ย หีบเจอแล้ว เย้ ขอของดีๆ คือ อะ อะไรก็ได้อะตอนเนี้ย ได้โต๊ะนั่งเหรอ เออ บวกยี่สิบมานะ <laughs> ใช้เหอะ ใช้ ใช้ไป ใช้ไปให้หมด โอเค ลง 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 อุ้ย แมงมุมเหรอ เฮ้ย หมดไบโอแมงมุมแล้ว โอเค โอเค ข้าจะได้เดินสะดวกสักที ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะไอ้สอง โอเค สิ่งที่ระวังก็แน่นอนยังต้องเป็นกับดักอยู่ ทางนี้เหมือนจะลงได้ ฮึบ อืม อยากได้เจ เจ glow stick อะ ค่า jellyfish แต่ว่าไม่เป็นไร โอเค ตรงนี้มีแท่นบูชา ฮึบ เออ โอเค โอเค เราต้องกวาดสายตาดีๆนะ เพราะว่ากับดักเนี่ยสามารถอยู่ได้ อุ้ย เฮ้ย อัญมณี อัญมณีว่ะ อัญมณีว่ะ สิบอัน โอ้ย ไม่พอว่ะ ไอ้โต๊ะไม้กูนี่ก็เกะกะเหลือเกิน <laughs> กูกระโดดไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่พอว่ะคุณผู้ชม มีอีกปะ เฮ้ย เฮ้ย พอ พอเฉย พอเป๊ะด้วย ว้าว โอ้โห อยากทำฮุกเลย อุ้ย ห้านาที ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ อุ้ย กู <laughs> กูใช้ลูกดอกได้โง่เง่ามาก อุ้ย หลังรถไฟว่ะ อ้าว เดิน เดินสิครับ เดินสิครับ การขึ้นรางรถไฟเนี่ยอาจจะมีกับดักอยู่ก็เป็นได้ เดินไปน่าจะโอเคกว่า ถ้าเราไม่ค่อยรีบอะนะ มีเหล็กอยู่ข้างบน อุ้ย ทอง อุ้ย อุ้ย หัวใจ my heart my heart โอเค ลงไปเลยมึงอะ ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ค่อยได้ตัดนะ เพราะว่า เอ่อ จะให้คุณผู้ชมได้เสพบรรยากาศกันแบบฟินๆไปเลย เออ เสพบรรยากาศน่าเบื่อน่าเบื่อของกูอะ <laughs> เพราะว่าถ้าผมเล่นไม่ตัดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมาก เอาเป็นว่าจะตัดแต่ตัดน้อยแล้วกันนะ อืม ตัดช่วงที่มันน่าเบื่อสุดๆออกไป โอเค ตัวนี้มัน มันไม่ยอมไปไหนเว้ย ปิดกั้นเลยได้ไหมเอ้ย เกือบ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 ตกเกือบตก อย่าลิอาจจะมานะ โอเค อ่า เรียบร้อย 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 มีทองอีก อืม ดีดีดี ขุดมาให้หมด ขุดมาให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างจำเป็นหมดเลย สำหรับถ้ำตอนต้นเกมนะ หมดมีอะไรด้วยเนี่ย ถ้ำโง่ๆ โอเค อย่าไปสนใจเลย เฮ้ย ขึ้น อุ้ย ruby ruby ดี ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำที่ summon slime กัน โอเค ruby ได้ ruby มาเอาของทิ้งไปสิ อ่า เอาว่ะ เอาว่ะ part นี้จะฆ่า king slime ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย แล้วกัน ทางรถไฟเนี่ย ผมจำได้มันต้องแบบ มันต้องพาเราไปเจอบ้านอะ โอ้ ตรงนี้มีแร่อะไรด้วย อัญมณีรู้สึกจะเป็น อะไรวะ <laughs> ลืมชื่อแล้ว โอเค sunflower ทิ้งไปเลยละกัน คือว่า biome นี้มันมี อุ้ยมีหีบคุณผู้ชมเห็นปะ หีบทองด้วย จะเป็นหีบกับดักหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูจะไปเอา กูจะไปเอาให้ได้ <laughs> เฮ้ย กูจะหิวตาย เดี๋ยวก่อน สามสิบวินี้ ขอหีบทองก่อนได้มือไล่ เฮ้ยทัน ยังไงก็ทัน แต่ว่าอาจจะใช้เวลาเคลียร์ของสักพักหนึ่ง เออ ผมก็นึกว่าการหิวมันจะอันตรายกว่านี้ซะอีกดูดิ มันลดทีละสองทีละสองทีละสองเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรทิ้งไปเลย เราเราเราอย่ามัวลีลาสิ เดี๋ยวก็เลือดหมดก่อน อุ้ยน้ำยากระโดด เย้โคตรคุ้มค่าเลยคุณผู้ชม เยี่ย เฮ้ยคุ้มจริงๆ เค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  ขุดหีบขุดหีบมา โอเค ลาก่อน ทำไมกูไม่วาร์ปกลับวะ โอเค กลับมาสู่ค่ำคืนที่ เออรู้สึกจะไม่ค่อยสงบสุขสักเท่าไหร่นะ เอ้า เอ็นวิวอยู่ในตัวทำไมกูไม่เอามาวางแล้วก็คาบวะ อ่า เอ้ย แม่งเอ้ยอือ โอเค มาเตาเผาครับมาพร้อม อืม โอเค เผาทำไมช่องช่องคราฟมันเล็กจังอะ สิบเอ็ดอัน โอ้ พอคราฟธนูได้ไหม ผมอยากได้ธนูมากเลย ครับ อ่า ครับได้ อิง อ้าว ได้ออฟดีมาด้วย อย่างนี้ก็ดีเลยเคลียร์ของ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปั๊ม เออหลุมศพด้วยตอนนี้ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Demon Eye อุ้ยธนูแรงมาก อือหือตอนนี้ถ้าถ้ามีที่ summon บอสการ์ตูรูนะผมสู้เลยนะเนี่ย ต่อให้เป็น expert mode แต่ผมก็มั่นใจว่าผมจะฆ่ามันได้อะ โอเค ตอนนี้ผมต้องปั๊มหลุมศพนะ ให้ซอมบี้ตีเล่น อื้ออื้ออื้อโอเค อื้อสอง มีวิญญาณมา
Five minutes later.
ผมขออนุญาตทำพื้นที่ตกปลาหน่อยละกัน อืม เป็นพื้นที่ตกปลาโง่ๆตรงนี้เลย <laughs> คือว่าเราจะต้องตกปลาเพื่อที่จะหาอาหารมากินนะ เออ หาอาหารมาประทังชีวิต อ่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอือปั๊มน้ำ infinity อย่างนี้ก็ ค่อยๆทำไป อุ้ย เมฆอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งน่ากลัวชิบหาย กูกำลังปั๊มน้ำอยู่ดีๆ กูตกใจหมด โอเค แค่นี้พอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้ว แค่นี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ อืม ดอกไม้เกิดยัง เกิดบ้างยัง มันจะเกิดข้างๆหลุมศพนะ เห็นเขาบอกเดี๋ยวผมต้องลงไปตายบ่อยๆว่ะให้หลุมศพมันเยอะกว่านี้ โอเค มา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 อืม เอ๊ะมืดๆอย่างนี้น่าจะ น่าจะพอละ โอเค ประมาณนี้พอไหมวะ ผมคิดว่ามันน่าจะมืดอุ้ย มีหนอนอะไรเกิดด้วย ว้าว ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย เดี๋ยว บักเนตกูอยู่ไหนเนี่ย เอาบักเนตอ๋อ อยู่นี่ ปึ๊บ เออ แม็กกอต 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 อะไรสักอย่าง เออ อย่างนี้น่าจะพอใช้ได้ละมั้ง ปักไฟหน่อย เออ แค่ตอนนี้ก็รอให้อาบิเกลเกิดตามธรรมชาติเท่านั้นเอง ปึ๊บ อุ้ย ตกใจหมดฟ้าผ่า <laughs> กูกำลังอยู่เงียบๆเลย เออแค่นี้ก็ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะ อืม แล้วก็ที่เหลือก็เราก็ เอ เอฟ เค ตกปลาไปเรื่อยๆ จนกว่าอาบิเกลจะเกิด ถ้าอาบิเกลเกิด ถือว่าภารกิจในคลิปนี้เสร็จสมบูรณ์นะ อืม เอ๊ะมันทำไงวะ <laughs> ถามไกด์ก่อน ไกด์กูจะทำข้าวแดก กูทำไม่เป็น ไกด์ทำกับข้าวให้กูกินหน่อย ฮึบ ฮึบ craft โอเค ปลา ฮึบ เออ ต้อง craft ในไหนอะ อ๋อ cooking pot โอ้โห มันต้องซื้อจากไอตัวนั้น อะไรวะ ซื้อจาก เออ เอ็ม พี ซี อันนี้ปะเนี่ย โอ้ fail แล้วคุณผู้ชม fail แล้ว เออ ผมว่าผมชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ย มันต้องทำ cooking pot แล้ว cooking pot มัน เออแป๊บแป๊บแป๊บขอ search ขอ ขอ search แป๊บนึง ขอ search แป๊บนึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อจากคนป่ามั้ง ไอ้ cooking pot เนี่ย มันสามารถ craft ได้นะ เออ ตอนนี้ผมก็โล่งใจไป ไป ไป ไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยว <laughs> โอ้โห หลุมศพตั้งได้สง่างามมาก อาบิเกล อุ้ย เกิดแล้ว เกิดแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นปะอาบิเกลก็เกิดแล้ว นี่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 มันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยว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  ตื้อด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 ึงตื้อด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 ึงตื้อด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 ึง โอ้อาบิเกลวู้ฮู้ summon มา นี่ตีมันตีมันอึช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 อ้าววู้ฮู้ เอามาดิครับ มาดิครับอาบิเกลอาบิเกลโอ้โหโหดมากโหดมากอือเอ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 ้ยเอ้ยเอ้ยอาบิเกลช่วยกูด้วย เอ้ยแหลมเป็ดจริงๆเลยโอเค โอเคโอเค ออกมาพื้นที่ที่มันโล่งๆหน่อยเดี๋ยวผมจะขุดอันนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ craft cooking pot ก่อน cooking pot ต้องใช้เออเหล็กกับไม้ craft นะซึ่งต้องมา craft ใน Anvil แล้วก็ เดี๋ยววะ cooking pot มันเป็นอันนี้ เออต้องใช้เหล็กสิบอัน <gasps> ใช้เหล็กสิบอันกูจะมีข้าวแดก เจอกันคลิปหน้า